กลับไปนะคะบ๊ายบายเรามาประเดิมไม่ต้องเสียตังค์
กาญจนบุรีบะปุย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
เก็บ มีนครปฐมด้วย พี่กลับก็คงประมาณถึงบ้านก็น่าจะสามสี่โมงอะดูแล้ว
อืม
ได้ไหมน่าจะได้อยู่
ได้นะ
ชั่วโมงครึ่งอะ มีอ๋อบางใหญ่วะเขาว่ามอเตอร์เวย์บางใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
พระแท่นดงรัง
มันก็ไปลงบางใหญ่นนทบุรี
นครปฐมแค่ห้าห้ากิโลเองเหรอ ระวังเดินทางกลับเลยนะคะทริปนี้ขอบคุณน้องหน่อยมากนะคะที่พามาเปิดหูเปิดตา แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์มาก <laughs> กินเค้กเค้ก
อะไรวะ อ๋อวันเกิด
แล้วเมื่อวานก็สงสัย ปิดไฟทำไมปิดไฟเอามาเข้ามาอีกสักพัก Happy birthday <laughs> ไปซื้อเค้กตอนไหน
อืม
พี่รู้แล้ว
ตัวเด็กมันยุกยิกยุกยิกอะไรวะ
ก็ ก็ตอนที่ที่ที่กุ้งเปิดท้ายอ่ะตอนที่จะเข้าห้องอ่ะ เออ ใครนะ
จบการ์ด
เจ้ากัด บังไม่ให้ไม่ให้มองไม่ให้มองท้าย เอ๊ะมันมีอะไรวะ
เด็กเอ้ย
กัดกัดบังท้ายรถอะไม่ให้พี่มองให้